มนุษย์เท่ากับธรรมชาตินะครับผม มนุษย์นะครับก็เกิดมาจากธรรมชาตินะครับผม ถ้าแม่นหยังที่เกาะเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับผม มักจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับผม สำหรับธรรมชาตินะครับ บอกอยู่แล้วนะครับ บ่ว่าสิเป็นธรรมะเท่ากับธรรมชาติ หรือมนุษย์เท่ากับธรรมชาตินะครับ คำสองคำนี้สามารถนำมาใช้ได้เสมอนะครับ แล้วก็อ้างอิงพึ่งพาอาศัยได้เสมอนะครับ การที่มนุษย์พึ่งพาธรรมชาตินะครับ จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติยังไงนะครับผม ให้สามารถอยู่รอดได้นะครับ ซึ่งทุกวันนี้สำคัญนะครับผม การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ เป็นสิ่งสำคัญมากที่ทุกๆคนต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนยากจน หรือว่าทุกๆสถานะนะครับ ทุกๆเพศ ทุกๆวัยนะครับ หามาอยู่กับธรรมชาติแล้วนะครับผม รู้สึกว่าสบายนะครับ สบายกายสบายใจ แปลกบ่ครับผม ธรรมชาตินะครับ เป็นผู้ให้นะครับผม ต้องบอกว่าจั่งซั้น ธรรมชาติเป็นผู้ให้ ดังนั้นนะครับผม การที่เฮามาอยู่กับธรรมชาติ มันสิเป็นการเสริมสร้างแรงกายแรงใจนะครับ ในการที่เฮาสิเดินหน้าต่อไปนะครับ ต่อไปแห่งความเจริญก้าวหน้า ไผๆนะครับจะสังเกตเห็นว่าทุกๆคน บ่ว่าสิอยู่ในเมืองหลวง เฮ็ดงานเต็มที่แล้วก็คิดฮอดภูเขา คิดฮอดทะเลนะครับ คิดฮอดน้ำตก คิดถึงทุ่งนาอันเขียวขจี อันนี้คือสิ่งที่มนุษย์ขาดไม่ได้ ขาดบ่ได้คือการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ เช่นเดียวกับการอาหารการกิน อาหารการกินก็คือกัน เราต้องพึ่งพาธรรมชาติ ธรรมชาติเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกิน ธรรมชาติเฮ็ดให้เฮาอิ่มท้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะครับ บ่แม่นว่าแค่เราหานะครับ เฮาพึ่งพาธรรมชาติอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้และสัตว์ต่างๆนะครับ แม้กระทั่งอากาศหายใจคู่มื้อนี้ก็พึ่งพาธรรมชาติ ธรรมชาติทำให้เราอยู่รอดนะครับ อยู่รอดจนถึงอายุขัยของใครของมันนะครับ ของบุคคลคนนั้น การพึ่งพาธรรมชาติก็คือการเฮ็ดหยังนะครับผม แม้ว่าเราจะไปทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับ อาชีพหยังก็ซ่างนะครับ พอเห็นคิดถึงธรรมชาติ ถ้าเหนื่อยล้าขึ้นมาก็คิดถึงธรรมชาติ ไอ้สิ่งนี้นะครับ สิเป็นตัวแปรสำคัญในการดำเนินชีวิต ถ้าเราดำเนินชีวิตควบคู่ไปกับการอยู่กับธรรมชาตินี่ เฮาสิอยู่ได้โดน เฮาสิอยู่ได้นาน ได้นานกว่าปกติ เพราะว่าสังเกตบ่ครับ คนสมัยก่อน รุ่นปู่ย่าตายายของเรานี่ เขาอยู่กับธรรมชาติมา อายุในการดำรงชีวิตนี่สิยืนยาวนะครับผม จะยืนยาว เพราะว่าเขาอยู่กับธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิด จนถึงแก่ ดังนั้นตัวนี้สิเป็นตัวชี้วัดนะครับ เป็นตัวชี้บ่งให้ว่า ธรรมชาตินี่มันเป็นสิ่งที่ดี คือกันกับการเฮ็ดโคกหนองนา คือกันกับการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ คือกันกับการเฮ็ดเกษตรผสมผสานหรือเกษตรเพียงพอ สิ่งที่สิได้ก็คือการอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติที่สามารถให้เฮาดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ธรรมชาติมันบ่ลงโทษ มันบ่ลงโทษไผ ถ้าเฮาบ่ได้ไปรุกรานมันจนเกินเหตุที่เป็นอยู่ ณ ปัจจุบัน ทุกๆมื้อนี้สังเกตเบิ่งครับ ขายธรรมชาติกัน ในสมัยนี้ ในยุคสมัยนี้ ขายป่าไม้ เบิ่งแหน่ ทำลายป่าไม้ ขายน้ำนะครับ น้ำดื่มก็ได้ขาย ขายจากธรรมชาติ น้ำก็เกิดจากธรรมชาติ ขายหยังอีกครับผม ขายอากาศ ขายอากาศเป็นหยังคือว่าขายอากาศ ทุกมื้อนี้ก็สิมีการขายคาร์บอนเครดิต เห็นบ่ คาร์บอนเครดิตก็คือการลดโลกร้อน การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ไผปล่อยหลายนะครับ ไผปล่อยน้อย ซื้อขายฮอดอากาศทุกมื้อนี้ เป็นจั่งใดครับผม นี่คือว่าแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณโทรศัพท์ก็ต้องขายเหมือนกันนะครับ ขายอากาศเขาเอิ้นว่า ขายคลื่น ขายอากาศ ตัวนี้เป็นตัวบ่งชี้ให้ว่า ถ้าเราอยู่กับธรรมชาตินะครับ เป็นหยังคือว่าต้องอยู่มนุษย์เท่ากับธรรมชาติ ถ้ามนุษย์พึ่งพาอาศัยธรรมชาตินะครับ การดำเนินชีวิตก็สิมีความสุข บ่แม่นว่าสิมีแค่ปากแค่ท้อง อิ่มปาก อิ่มท้องนะครับ มีอยู่มีกิน บ่แม่นว่ามีแค่นั้น บ่แม่นว่ามีแค่นั้น แต่ว่าการอยู่กับธรรมชาตินี่สิเฮ็ดให้ชีวิตเฮาสดชื่นแจ่มใสนะครับ คิดหยังก็ออกนะครับ เพราะว่าสมองปลอดโปร่ง ตัวนี้แหละครับคือปัจจัยหลักอีกปัจจัยหนึ่ง ว่าเป็นหยังเฮาต้องเฮ็ดโคกหนองนา เป็นหยังเฮาถึงเฮ็ดเกษตรผสมผสาน หรือแม้กระทั่งเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าอากาศ การพึ่งพาธรรมชาติ อยู่กับต้นหมอกต้นไม้ อยู่กับสัตว์เลี้ยงนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญ ให้ทุกๆคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นทุกวัย ไผก็อยากอยู่ร่วมกับธรรมชาติที่ดูสดใสสวยงามนะครับ อากาศโล่งนะครับ โล่งสบาย อากาศหายใจมีออกซิเจนที่ดีนะครับ บ่มีฝุ่น บ่มีหยัง สิเห็นได้ว่าในเมืองนะครับ ในเมืองต้นไม้น้อย ฝุ่นละอองหลาย ปล่อยสารพิษมาหลาย ทั้งจากรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ รถต่างๆ เว้าง่ายๆ เครื่องยนต์ต่างๆ อากาศก็สิมีฝุ่นละอองและคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะครับ มันบ่คืออยู่บ้านนอก บ่อยู่คือ ไม่เหมือนอยู่ต่างจังหวัด ขนาดต่างจังหวัดทุกมื้อนี่ก็ต้องมี PM 2.5 คิดเบิ่ง ดังนั้นตัวนี้สิเป็นตัวแปรว่าสิ่งที่เราจะได้จากการพึ่งพาธรรมชาติ นอกจากจะว่าเป็นอาหารแล้วนะครับผม บ่ว่าสิเป็นอาหารเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของอากาศ อากาศเป็นตัวแปรสำคัญในการหายใจ ในการดำรงชีวิตอยู่ได้ในแต่ละวัน แต่ละปี จากปีก็เป็นหลายๆ ปีนะครับ ตามอายุขัยของแต่ละคน นี่แหละครับสำคัญมากเลย สำคัญแม้กระทั่งบางคนบ่เข้าใจ บ่เข้าใจแม้กระทั่งอากาศที่เราหายใจเข้าไปแต่ละวัน บ่ได้คิดว่าเฮาหายใจเข้าไปนี่ อากาศมันบริสุทธิ์บ่ หรือว่าสูดแต่ควันพิษเข้าไป เฮ็ดให้ร่างกายของเฮาเกิดเชื้อโรค เกิดโรคร้ายแรงในร่างกายของเฮา ตัวนี้เป็นตัวที่สิคำนึงถึง คำนึงถึงอย่างมาก การหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปในปอดของเรา เพื่อดำเนินชีวิตอยู่ได้นี่สำคัญนะครับผม รวมถึงทั้งการกินการอยู่นี่ก็สำคัญ ล้วนพึ่งพาธรรมชาติทั้งนั้นเลย นี่แหละครับความสำคัญว่ามนุษย์เป็นหยังจึงเท่ากับธรรมชาติ แล้วทำไมธรรมะถึงเท่ากับธรรมชาติ มันก็เรียนรู้มา มันก็ควบคู่กันมา ธรรมะก็สอนมาจากธรรมชาติ มนุษย์ก็มาจากธรรมชาติ ดังนั้นทุกๆ คนมาจากธรรมชาติ ก็ต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ บ่แม่นทำลายธรรมชาตินะครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่สิบอกไว้นะครับ ว่าการอยู่ร่วมกับธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของเคนตะแชนแนลครับผม